ตัวนี้นะคะเป็นสายคลัตช์ของนิสสันนะคะ ของ DATSUN รถเก๋งรุ่นเก่านะคะ DATSUN FX B110 นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเพื่อรีวิวเลยนะคะ สภาพตามที่เห็นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะว่าเขายังโอเคอยู่เนาะ โอเคนะคะ ยางยังอยู่ในสภาพดีนะคะ โอเค ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะคะ ปกติทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวล็อกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะสองด้าน แต่ด้านนี้เป็นเกลียวนะคะ เดี๋ยวเราวัดเกลียวให้นะคะ ตัวนี้ เผื่อจะไปแปลงเพื่อความชัวร์ 12 มิลนะคะ เกลียวตัวนี้ 12 มิล ตัวล็อกตัวนี้ 19 มิลนะคะ ถ้าเป็นด้านนี้ 14 มิล วัดความยาวนะคะ เราจะมาวัดความยาวปลายนี้มาหาปลายนี้นะคะ จากปลายนี้มาปลายนี้นะคะ ว่ายาวเท่าไหร่นะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 82 เซนนะคะ ปลายนี้มาปลายนี้นะคะ